สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ถึงโลกของธุรกิจในอีกแง่มุมหนึ่งค่ะ นั่นคือในแง่มุมของการตั้งราคาสินค้า การตั้งราคาสินค้านั้นนับว่ามีความสำคัญมากทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้สินค้าของเรานั้นผลักดันออกสู่ตลาดได้มากน้อยแค่ไหน และก็ตรงจุดเป้าหมายของเราหรือไม่นะคะ ในการตั้งราคาสินค้านั้นมีกฎที่สำคัญอยู่ทั้งหมด 9 ข้อค่ะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงกฎที่เราต้องการจะไฮไลท์มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันค่ะ นั่นคือกฎข้อที่ 1 จะต้องมีความเข้าใจในภาพลักษณ์ของตราสินค้าและบริการของเราเป็นอย่างดีค่ะ กฎข้อที่ 2 จะต้องประเมินถึงผลประโยชน์ที่ผู้ซื้อจะได้รับ ว่าผู้ซื้อซื้อไปแล้วได้รับผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหน 3 จะต้องมีความเข้าใจถึงต้นทุนที่เรามีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนผันแปร ต้นทุนคงที่ และต้นทุนจมที่บริษัทเรามีอยู่ค่ะ กฎข้อที่ 4 ก็คือว่าจะต้องมีการตั้งราคาสินค้าที่เหมาะสมและมีกำไรที่ไม่มากไปและไม่น้อยไปค่ะ ข้อที่ 5 ที่สุดท้ายแล้วค่ะ จะต้องพิจารณาว่าราคาที่เราตั้งเหมาะสมกับภาพลักษณ์ของสินค้าหรือบริการของเราหรือไม่ค่ะ ในเมื่อเรารู้กฎทั้งหมด 5 ข้อที่เราไฮไลท์แล้ว เรามาเจาะลึกถึงกฎทีละข้อกันเลยค่ะ กฎข้อที่ 1 เราจะต้องมีความเข้าใจในภาพลักษณ์และตราสินค้าของบริษัทเป็นอย่างดี เรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าตราสินค้าหมายถึงอะไร ตราสินค้าหรือแบรนด์นะคะ ก็หมายถึงข้อความหรือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปแบบหรือสิ่งเหล่านี้ที่จะรวมตัวและบ่งบอกให้เห็นถึงภาพลักษณ์ของสินค้าหรือบริการของผู้ขายค่ะว่าผู้ขายขายสินค้าประเภทอะไร มีความแตกต่างจากคู่แข่งอย่างไร ซึ่งตราสินค้านั้นเป็นแบรนด์เนมก็คือชื่อของตราสินค้า นั่นหมายความว่าพอเราเห็นตราสินค้าปุ๊บ เราก็จะอ่านออกเสียงได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของซันโย ฟิลิป หรือซัมซุงนะคะ เป็นต้นค่ะ เครื่องหมายหรือตราสินค้าที่เราเรียกว่าแบรนด์มาร์ค ตราสินค้าตัวนี้จะเป็นลักษณะที่เราเห็นภาพลักษณ์ออกมา แต่เราจะไม่สามารถที่จะอ่านออกเสียงได้ แต่พอเราเห็นภาพเหล่านี้ปุ๊บ เราจะสามารถรู้ได้ทันทีว่าเขาขายสินค้าหรือบริการอะไร กฎข้อที่ 2 ค่ะ คือการประเมินผลประโยชน์ที่ผู้ซื้อจะได้รับ ซึ่งกฎข้อนี้เราจะ สามารถที่จะแยกออกมาได้ถึง 3 ระดับด้วยกัน นั่นคือลูกค้าได้รับประโยชน์อะไรจากสินค้าที่นำไปใช้และได้เงินเพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถวัดได้จากการนำไปใช้และได้เงินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ข้อที่ 2 ลูกค้าได้ประโยชน์จากการนำสินค้าไปใช้ และได้รับความประหยัดมากขึ้น วัดผลได้จากการนำสินค้าไปใช้แล้วประหยัดมากขึ้นเท่าไหร่ ข้อที่ 3 ลูกค้าได้ประโยชน์จากการนำไปใช้ แล้วประโยชน์ที่ได้รับนี้ไม่ใช่เป็นตัวเงินค่ะ แต่ได้ถึงความสะดวกสบาย ซึ่งสามารถวัดผลได้จากการนำสินค้าหรือบริการนั้นไปใช้ เมื่อเทียบกับสินค้าตัวอื่นหรือบริการตัวอื่นของบริษัทอื่นนั่นเอง ต่อมาเรามาทำความเข้าใจถึงกฎข้อที่ 3 ค่ะ คือเข้าใจถึงต้นทุนที่บริษัทมีอยู่ ต้นทุนที่บริษัทมีอยู่นั้นมีอยู่ด้วยกัน 3 อย่างด้วยกันค่ะ นั่นคือต้นทุนคงที่ ต้นทุนผันแปร และต้นทุนจม ต้นทุนคงที่หมายถึงต้นทุนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นระดับของกิจกรรม ไม่ว่าจะกิจกรรมมากน้อยเพียงใด ต้นทุนนี้ก็ยังเป็นต้นทุนที่เราจ่ายไปแล้ว จะไม่มีการจ่ายอีก อย่างเช่น การซื้อเครื่องจักร หรือจะเป็นเงินเดือนพนักงานก็ได้เช่นกัน 2. ต้นทุนผันแปรหมายถึงต้นทุนที่มีการเปลี่ยนแปลงตามระดับของกิจกรรมการผลิตสินค้าในสัดส่วนเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงในจำนวนหรือระดับของกิจกรรม เช่น เราซื้อวัตถุดิบ หรือค่าไฟ ค่าคอมมิชชั่น ค่าพาหนะ หรือแม้กระทั่งค่าหีบห่อ สุดท้ายคือต้นทุนจมค่ะ ต้นทุนจมหมายถึงต้นทุนที่เกิดจากการตัดสินใจในอดีต ด้วยผลของการตัดสินใจดังกล่าวแล้วนั้น ไม่มีผลต่อการตัดสินใจในปัจจุบันแล้วค่ะ แม้บริษัทจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีวิธีการผลิตใหม่ๆ แต่ค่าใช้จ่ายนั้นก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว เช่น ทุนจดทะเบียนของบริษัท หรือว่าค่าสิทธิบัตรการถือครองต่างๆ หรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการวิจัยไปแล้ว ค่ะ ทีนี้เราก็มาถึงกฎข้อที่ 4 แล้วนะคะ ก็คือการตั้งราคาให้มีกำไรสมเหตุสมผล ไม่มากและไม่น้อยเกินไปค่ะ การตั้งราคาที่สมเหตุสมผลนั้นเราดูจากอะไร ก็เราดูจากลูกค้านั่นแหละค่ะเป็นหลัก ลูกค้าไม่ได้สนใจหรอกค่ะว่าต้นทุนสินค้าของเรานั้นมีมากหรือมีน้อยแค่ไหน แต่ลูกค้าสนใจเพียงว่าเงินที่เขาจ่ายออกไปคุ้มค่ากับที่เขาจ่ายหรือไม่ หรือความคาดหวังที่ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ สูงพอกับที่เขาจ่ายไปหรือไม่นั่นเอง นั่นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างแบรนด์สินค้า ค่ะ มาถึงกฎข้อสุดท้ายค่ะ กฎข้อที่ 5 พิจารณาว่าราคาที่เราตั้งเหมาะสมกับภาพลักษณ์ของสินค้าหรือบริการของเราหรือไม่ ข้อนี้เรามาพิจารณาถึงอะไร เราพิจารณาถึงว่าเราต้องการให้สินค้าหรือบริการของเราอยู่ในกลุ่มลูกค้าเป้าหมายระดับใด เราก็ต้องตั้งราคาสินค้าให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายและระดับราคาที่เหมาะสม และเราก็ต้องสร้างแบรนด์ของเราที่เป็น ภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้เหมาะสมกับราคาด้วย และราคาก็ต้องเหมาะสมกับแบรนด์ด้วย เพราะนั้นการตั้งราคาก็ต้องตั้งราคาตาม segment ของลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย การกำหนดราคาข้อนี้จึง ถือว่าเป็นการกำหนดราคาให้สอดคล้องกับลูกค้าและสอดคล้องกับแบรนด์ค่ะ เห็นไหมคะว่าการกำหนดราคาสินค้านั้นสำคัญขนาดไหน แต่ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ เพียงแค่คุณจำกฎเพียงแค่ 5 ข้อ และนำกฎเหล่านี้ไปใช้ คุณก็สามารถที่จะกำหนดราคาสินค้าได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าและกลุ่มเป้าหมายได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ